ตอนนั้นนะ
อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาไร่กาแฟของคุณนาวินนะคะ ที่ผลิตเม็ดกาแฟอาราบิก้า ส่งให้กับบริษัทเปิ่นกาแฟโบราณจำกัด อ้าว หายไปไหนกันหมดแล้ว
มา ตามมาแล้ว
อ่า เดี๋ยวเราดูนะคะ อันนี้คือเข้าไปในสวนเลยปึ๊บ
เรามาเก็บเองวันนี้
อ่า เรามาเก็บเอง
เดี๋ยวเราจะไปคั่วด้วย
อ่า อันนี้คือ
อันนี้นี้
ปึ๊บ
มาดาม อันนี้ที่เขาเก็บ เพื่อ
อันนี้คือเก็บแล้วนะคะ ผลแบบนี้เรียกว่าลูกเหมือนเชอรี่เนาะที่
กาแฟเชอรี่
อ่า สามารถเก็บได้
มา
อันนี้ก็จะอยู่ข้างใน
ทางค่อนข้างจะลำบากผิดป่ะฮะผิดทางเหรอ เออ ถูกแล้ว
ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อ๋อ
ตามไปดิ เราจะได้รู้ว่า
ต้นกาแฟนี่นะคะ จะมีอายุมากกว่า สามสิบ ปีนะคะ จะให้ผลผลิตได้ดีมาก อันนี้ที่เขาเก็บไปแล้วนะคะ เก็บไปแล้ว ก็จะเหลือแต่ลูกเขียวๆแต่เขาจะเก็บอีกรอบหนึ่ง
เราไปเจอคุณแม่ด้วยไป
อ่า เออ
อันนี้คือบุกไร่กาแฟ
อ่า อันนี้คือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
คุณแม่
สวัสดีค่ะอืม
อย่างต้นสูงเนี่ยเราต้องโน้มใช้ใช้เชือกเกี่ยวลงมา
ใช้แรงเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
จะเป็นอย่างนี้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่ที่เขาเอารถเกี่ยวนี่เขาก็จะลูดตัวนี่ขึ้นไปเลยใช่ไหมคะ
รูดครับเขาจะ จะจะควบคุมความสูงมันด้วย ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราเก็บไปแล้วถ้าเกิดมีลูกที่เป็นเอ่อเขียวๆเราก็จะย้อนกลับมาเก็บอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
รอให้มันสุกอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ
อย่างที่เราเดินผ่านมาเนี่ยจะเป็นแต่เขียวๆอย่างนี้ใช่ใช่เพราะว่าถ้าคนคือข้อดีคือเลือกเก็บอย่างนี้ได้
ค่ะ ไม่ได้เอา อืมจะเก็บตั้งแต่กี่โมงถึงกี่ประมาณ
อ่าส่วนใหญ่ก็แปดโมงถึงห้าโมงครับ
แต่เช้ากว่านี้มันก็จะเป็นน้ำค้างไปเนาะ
โดยส่วนใหญ่ ใช่ครับจนประมาณตอนเนี้ยสิบโมงกว่าน้ำค้างยังติดอยู่เต็มเลย
เนี่ยใช่แสดงว่าอยู่
แขนเสื้อเสื้อก็ยังเปียกเลย
ค่ะใส่เป็นผ้าร่มเนาะ
ใช่
เก็บไวมากอ่ะ
ใช่คนที่ชำนาญคือจะแบบเร็วมากครับ
<laughs> อืมเยอะมาก อยู่นี่กันไหมคะ
อยู่ค่ะ <chuckles>
อยู่ <laughs> ต้องถามลูกแม่ยังโสดหรือเปล่าคะหรือฝากไว้คนหนึ่ง <laughs> อ๋อ
เพิ่งเพิ่งแต่งไป
อ้า
แต่งงานด้วยนะ
ว
อันนี้ก็คือจะเก็บแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
อ๋ออันนั้นการร่วงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็มันจะง่ายกว่าไงครับเก็บ
อ๋อ อันนี้ก็จะมีที่
คือคือว่าเมื่อเราเก็บใช่ไหมพอเราฐานมันใหญ่มันก็จะตกใส่เราก็ไม่ต้องแบบ ย่างเหมือนไอ้ตัวนี้
อ๋อ อันนี้คือเก็บใช้ได้เลย
ตัวนี้จะใช้สำหรับช่วงที่มันยังสุกไม่เยอะครับ
แล้วก็ตามเก็บแต่ละต้นในต้นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ถ้าสุกเยอะอย่างเงี้ยครับอันนี้มันจะง่ายกว่าแล้วเราก็มาเก็บใบออกทีหลังครับ
อืมอันนี้ภูมิเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยเนาะ
ใช่ใช่
ตากใช่ อันนี้เราก็จะเอานำไปตากใช่ไหมคะ
อันนี้จะต้องผ่านกระบวนการสีที่โรงสีอีกทีหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ก็คือการแยกเปลือกกับเม็ดออกอีกทีหนึ่ง หมายถึงว่า
ที่เราใช้คือเม็ดข้างใน
ใช่ครับ ตัวเนี้ยครับ
อ๋อ
อันนี้คือเปลือกมัน
ค่ะ
อันนี้คือเม็ด ซึ่งจะต้องไปผ่านกระบวนการหมักล้างแล้วก็ตากแห้ง
อ๋อ เอาแค่ตัวนี้ไปตากอย่างเดียว
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะไม่ไม่ใช้
อืม
จะเป็นอย่างนี้
โอเค ที่คุณนาวินส่งให้เรานะคะ เป็นเม็ดกาแฟด้านในด้วยการผ่านที่เอ่อไปคัดไปอบ แล้วก็ตากบด แล้วก็ส่งไปที่บริษัทเปิ่นของเราค่ะ แล้วก็ครั้งเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปดูที่โรงงานอีกที่หนึ่งนะคะ